สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับชากีและฮาเล เอ๊ะไม่ใช่ เกือบละ เอ้ย นี่มันที่นี่ที่มันที่ไหนกันนะเนี่ย พวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะ โอ้ยเสียงแหบไปหน่อยละ ไม่สบายทุกทีแล้วนะมา ค่ะ แย่หน่อย <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ อืม นี่มันเป็นการออกรอบ มันก็ไม่เชิงฮาเร็มนะคะ เรามาดูภาพรวม จะแบ่งออกเป็นสองโซนนะคะ โซนแห่งการฝึกฝน กับโซนผ่อนคลาย แต่ว่าเราก็ยังคงเป็นฮาเร็มเหมือนเดิม คือฮาเร็มในที่นี้นะคะ หมายถึงแบบว่าการ การปิดกั้นไม่ให้ซิม เอ่อ ออกมา เรียกทำนองว่าเป็น ที่ต้องห้ามอะไรอย่างเงี้ย แบบประมาณว่า ซิมเราจะถูกจำกัดอยู่ภายในที่ที่หนึ่ง แบบนี้ก็คือฮาเร็มที่แท้จริง เป็นวังของ นางแม่มดที่ชั่วร้าย แต่เธอตัวเล็กจิ๋วอะ นี่เป็นซาวน่า เรามาดูภายนอกนะคะ เป็นเรือนกระจก และตรงนั้นมีการฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา เราจะมาเทรน เทรนแม่บ้านและพ่อบ้านนะคะ สังเกตได้จากชุด พวกเธอจะใส่ชุดแม่บ้าน และชายหนุ่มก็จะเป็นชุดพ่อบ้าน ซึ่งได้มาจากการจีบพ่อบ้านแม่บ้าน <laughs> หุ่นยนต์เราให้ เอ่อ เป็นผู้ดูแลโดยรวม อืม เหม็นแล้ว ไปอาบน้ำได้แล้วมั้ง ขายคนโทรในราคาสามร้อยบาท เออสามร้อยซิมโมริออน ก็จากราคาต้นทุนหกสิบ ได้สามร้อยก็โอเคอยู่เนาะ ก็จะบอกไว้ก่อนว่าวิดีโอนี้ เอ่อ ชกินได้ทำการตัดต่อ มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พากย์ทับอีกอีกรอบหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าถ้าไม่ทำแบบนั้นแล้ว <coughs> มันจะมีความยาวมาก แล้วบางทีมันจะมีช่วงที่แบบว่า ยืดยาดแบบว่าทำอะไรซ้ำๆนานๆ อาจจะน่าเบื่อ <coughs> เปิดเพลงร็อกเลยครับ ตอนนี้เรากำลัง ปิดปรับปรุง ไว้เปิดบริการเมื่อไหร่แล้วก็ รับรองรวยขายดีแท้แต่ท่า <laughs> ดูท่าเดินของเธอ สีผิวของเธอ ก็รู้ๆแล้วว่าเธอเป็นซอมบี้นะ ซอมบี้เมด ให้เธอไม่แอบฝึกอยู่ตัวเดียว คนอื่นไปหลับนอนกันหมดละ อ่า มันจะเต็มแล้วให้เรามามาฝึกกัน ได้เวลาฝึกแล้วตื่นตื่น ไอ้นี่คล่องเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะพ่อบ้านทำไมต้องมาฝึกอะไรแบบนี้ เพื่อความบันเทิงแต่มั้ง โอ้ดูชุดเธอ นั่นเธอกำลังจะไปไหน ใครให้ใส่ชุดชั้นในออกมาเดินเนี่ย เป็นแม่บ้านภาษาอะไร อืม อ่า เรามี ต้น ต้นหน้าวัว อะไรนะ จำชื่อไม่ได้ ต้นกินคนนะ มีเค้กออกมาล่อแล้ว เราจะให้ใครไปคว้าเค้กอีก แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ดูแต่ละคนนี่ หิวกันทั้งนั้นเลย ไอ้คนนั้นคล่องเลย ไอ้ผู้หญิงไม่ค่อยคล่อง ยังติดอยู่ อ่า เราจะทำอะไรกับเค้กชิ้นนั้นดี สุขอนามัยนี่ลดควบภาพเลย ดูดูซาดิสนิดๆแล้วเนี่ย เห็นคนอื่นเดือดร้อนแล้วสบายใจเหรอเนี่ย เราจะให้ใคร ไปทำการให้อาหาร ต้นหน้าวัว เอ้ย ต้นนมวัว เอ้ย ต้นอะไรสักอย่างนี่แหละ ดูดิ ดูดิ ร่างกาย ทักษะร่างกายเต็มเต็มพืช คือแบบว่าถ้าใครอยากฝึกทักษะร่างกายนี่ใช้อันเนี้ยแป๊บเดียวพูดพาร์ทขึ้นเลยอะ เราให้เธอคนนี้ไป ไปทำการป้อนอาหารดีไหม ป้อนอาหารนี่หมายถึงอะไรอะ เอาตัวเธอไปป้อน ลองดูนะ อืม มาเด้อ มาแล้ว ฉันรออยู่ ดูชุดเธอสิ ไม่สุภาพเลย อ่าเนี่ยนะ ป้อนน้องไก่ น้องไก่ยักษ์ ปาก อือหือ อ่ะ เรียบร้อยจบเฮ ชิ้นละสามสิบห้า แล้วจากนั้น เธอก็ เขียนไดอารี่ อ่ะหือ ว่าฉันได้ทำการป้อนต้นนมวัวเรียบร้อยแล้ว ป้อนแล้วมันจะไม่มีเค้กออกมาล่อ ล่อสิ่งตัวอื่นให้มาติดกับ แล้วดูเธอ เธอนั่งทะลุ ที่แท้เธอเป็น เอ่อ มนุษย์ transfer อันนี้เราตัดมาตอนเช้าแล้วนะคะ เช้านี้อากาศแจ่มใส ผมจะทำอาหารไหม้หรือเปล่า ไม่นะ เป็นรสช็อกโกแลต อร่อยจริงๆเลยเนี่ย เอานิ้วจิ้มตู้เย็นกิน อ้าว เฮ้ย มันหายตัวได้เหรอ เปล่า ที่จริงเป็นฝาแฝดกัน <laughs> ซอมบี้เอ้ย ซอมบี้หนุ่มแล้วก็มีเหมือนกันนะ อยู่ไหนเอ่ย กำลังนอนอยู่ เรานอนแยกห้องกันนะชายหญิง ไม่นอนรวมกัน สมก็เป็นค่ายฝึกจริงๆเลย สิ่งนี้ก็สุขสบายเหลือเกินนะ แม่มดหนูน้อยนี่ก็นั่งชิล <sighs> ชิล กลับมาที่ด่านการฝึกต่อ ดูวุ่นวายแฮะ เราจะมา ทำการ กำจัดจุดอ่อนจุดอ่อน ให้ซิมมาป้อนเค้ก เอ้ย ให้ซิมมาคว้าเค้ก เอ๊ะ เหม็น เธอเหม็นมากอะ ลองให้เธอมาทำดูดีกว่า หมอนี่เก็บไว้ก่อน สาวเหม็นขึ้นมาแล้ว <coughs> อืม อืม อ่าดูเธอคว้าน่าชนะ ดมดมดม เอ้ย ไปเถอะเถอะอ้าว ปล่อยออกมาอีกรอบ คว้าอีกรอบดิ ฉันเหม็นจะไปอาบน้ำอ่ะอืมเหม็นรักแร้ตัวเองจัง คว้าคว้า คว้าไม่ได้ ดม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  อีอะ แล้วก็ปล่อยไหมอ่ะ มาลองอีกที มันจะเหม็นปานนั้นเลยเหรอ หรือว่ามันไม่ชอบกินสาวเมดตัวเหม็น ลองตัวอื่น ที่ไม่เหม็นดู อืม ดมดม ลองสาวเมดที่กำลังหิวจัด แต่ตัวไม่เหม็น มาก อืม โคเว่ เธอจะมาเป็นเหยื่อของเรา ในรายการนี้เป็นคนแรก ปั๊บ ไม่ได้ ดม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  อ่า ไม่เอาเว้ย ฟาบ โอวับน่ะ เสร็จ เสร็จอีนมวัว เหี้ย เลิกออกมาเหม็นมาก คันคันคัน ให้ใกล้ๆคันดิ คันดูซิว่ามันจะมีอะไร ออกมาจากโค เอ หลุมศพอยู่ใกล้ๆนี่เอง ดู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 นม ดูดนมแล้วแข็งแรง อือหือ ใช่เลย ฉันรู้สึกกลับมาเป็นหนุ่มสาวอีกครั้ง แต่ อายุไม่เห็นเพิ่มขึ้น ได้ไม่เห็นลดลงเลย มันยี่สิบเก้าเหมือนเดิม จะทำการย้ายหลุมศพไปไว้ ข้างๆ ให้เธอออกมารอนข้างๆก็พอ เอ๊ะ เรากำลังจะได้เมดซอมบี้คนหนึ่งแล้ว ไว้คราวต่อไปเราจะมานำเสนอเมดซอมบี้อีกหนึ่งนางแล้วกันนะจ๊ะ ชมหน้าฆาตกร มาสอนการใส่สูตรทั่วไปนะ คือเราจะมาใส่กันที่หน้า เรียกว่าอะไรนะ หน้าหมู่บ้านแหละ หน้าละแวกบ้าน สูตรเขาเรียกว่าสูตรครอบจักรวาลนะ สูตรนี้ จะใส่ไว้ข้างใต้คำอธิบาย Enter ปุ๊บ เราก็คลิกเข้าไปที่ครอบครัวที่เราจะเล่น แล้วก็จบกัน เจอกันพาร์ทหน้า บ๊ายบาย